คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเด็กที่อายุต่ำกว่าสองขวบ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook วันนี้เรามาทานหอยกัน ก็ผมไปหาเมื่อวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ไปหาหอยกัน เพิ่งวันนี้เพิ่งได้กินครับ เพิ่งเพิ่งว่าง เพิ่งว่างเพิ่งได้กินก็จะมีอย่างหอยคาง แล้วก็ อ่า หอย อันนี้หอยอะไร หอย หอย เขาเรียกหอยตาวัว หอยตาวัวก็ไซส์ก็จะประมาณนี้ครับ มันได้แต่ไซส์เล็กๆมา ไซส์เล็กมาก็ผมส่วนตัวผมก็ยังไม่เคยกินนะครับ ผมก็จะมาลองชิมดู ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า ก็มันจะมีอีก อีกหอยหนึ่งหอยกระปุก แต่หอยกระปุกนั้นผมไม่ได้เอามา ไม่ได้เอามา ได้ ได้หรือยัง อ๋อ ได้ ได้แล้วครับ หอยกระปุก ก็อันนี้นะครับ หอยกระปุก ก็ตัวมันก็จะประมาณนี้ หอยคางก็น้องๆ เอ่อ พี่ๆหอยแครง ก็ตัวใหญ่เหมือนกันครับ พี่ๆหอยแครง แล้วก็อันนี้หอยตาวัว หอยตาวัว แล้วก็อันนี้หอยกระปุก หอยกระปุกเนื้อก็จะประมาณนี้ครับ หอยกระปุก เนื้อไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็ อันนี้หอยนางรมครับ แต่หอยนางรมยังไม่ได้แงะ เดี๋ยวจะแงะให้ดูนะครับ อ่า เลือกตัวที่มันแงะง่ายๆก่อน อ่า เออ กว้างๆ เออ นะครับ เอ่อ ระมัดระวังหน่อยครับ ก็ อันนี้แบบไม่ได้ ไม่ได้หอยเลี้ยงนะครับ หอยแบบไปกระเทาะมา กระเทาะตามโขดหินนะครับ สดๆเลย เดี๋ยว เดี๋ยวมาชิมให้ดูนะครับ เอาไว้ก่อน ก็เดี๋ยวจะเริ่มจาก อ่า นี่ก่อนแล้วกัน เริ่มจากนี่ก่อนแล้วกัน พี่ใหญ่ หอยคาง ลองทานกันครับ อันนี้ได้มาหาสดๆเลย หาเองเลย นี่ครับ เนื้อเหมือนหอยแครงครับ แต่มันจะกรึบๆหน่อยนึง อืม ลืมไปครับ ลืมไป ของดีของดี ลืมไปครับ อืม มาครับ แซ่บแซ่บ อันนี้ลองลงมาครับ หอยกระปุก ขออนุญาตใช้มือนะครับ ตัวมันก็จะเล็กๆ เหมือนหอยลาย อืม ไม่ค่อยเต็มปากเต็มคำเท่าไหร่ ต่อไปก็หอยตาวัวครับ อืม เขาแกะไง มีมีมี มีไม้ไหมครับ ขอไม้หน่อยครับ นี่นะครับ หอยตาวัว
หอยตาวัวหรือว่าหอย
เอ่อ
หอยขมทะเล
เออ ใช่ หรือว่าหอยขมทะเลนะครับ หอยตาวัว ก็มันก็เหมือนหอยขมทะเลนั่นแหละ หอยขมนั่นแหละครับ แต่มันเป็น มัน มันอยู่ทะเล เหมือนหอยขมเลย เนื้อครับ อันนี้ฝามัน อันนี้ฝามันครับ ฝามันก็จะประมาณนี้ครับ
เหมือนลูกตา
เออ เหมือนลูกตา เขาว่าเอาไปทำเครื่องรางก็ได้นะครับ ทำเครื่องราง ผมก็ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมไม่ได้ศึกษาเหมือนกัน ว่า
เอาตรงที่มันเป็นตัวตัวใหญ่นี่เออ
เอ่อทำเครื่องรางอะไร นี่นะครับ
เหมือนลูกตา
อ่า แต่ แต่เนื้ออร่อยครับ เนื้ออร่อย เนื้ออร่อยใช้ได้เลย แล้วก็ อันนี้หอยนางรมครับ หอยนางรมไซส์เล็ก เพราะว่าเราแบบมันไม่ได้แบบหอยฟาร์มเลี้ยงนะครับ มันหอยธรรมชาติ
แกะจากหิน
อืม กระเทาะมาจากหินนะครับ อืม ใช้ได้ครับ หวาน หวาน ของสดๆอย่างนี้นะ มันก็ของสดๆจากทะเลก็หวานอย่างนี้ครับ อีกสักจวดหนึ่ง ครั้งหน้า เราจะพาไปที่ไหน พาไปกินอะไร ไปเที่ยวที่ไหน ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ ทางเพจ Facebook เที่ยวไปทำกิน and Family แล้วก็ทางช่อง YouTube ชื่อเดียวกันเลยครับ เที่ยวไปทำกิน and Family ก็สำหรับคลิปนี้ พวกเราก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ